สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอพาเพื่อนๆมาที่สนามยูนิโก้นะคะ อยู่บริเวณกรุงเทพกรีฑานะคะ เป็นสนามสั้นๆนะคะ ไม่ยาวมาก เราสามารถเดินได้เลยนะคะ 9 หลุมเนี่ย ถ้ามาคนเดียวเนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงก็เดินจบแล้วนะคะ ตอนเย็นมาสักประมาณ 5 โมงนะคะ เขาจะปิดซื้อ tee off ที่ 5 โมงเย็นนะคะ แต่ถ้าเรามากับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ก็แนะนำให้มาสักประมาณ 4 โมงนะคะ 6 โมงครึ่งก็จบแล้ว แดดร่มลมตกมืดพอดีนะคะ ก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ เราก็มาถึงจุดที่ bag drop นะคะ ลงถุงเสร็จนะคะ ก็ไปจอดรถนะคะ สถานที่จอดรถก็มีมากมายนะคะ เราจอดรถเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินมาสำรวจนะคะ จะมีกรีนซ้อมพัตต์อยู่ใกล้ๆนะคะ เราเดินมาซื้อ green fee กันที่ pro shop นะคะ ช่วงนี้นะคะ ราคา green fee ดีมากเลยนะคะ วันธรรมดานะคะ 18 หลุมอยู่ที่ 450 บาทนะคะ หลังบ่าย 3:30 นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ 750 บาท 18 หลุม หลังบ่าย 3:30 เนี่ย 500 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็บวกค่า caddy fee อีกประมาณ 150 บาทนะคะ 500 บาทสามารถออกรอบ 9 หลุมได้นะคะ เรา Amazing เราก็ชอบเดินที่นี่มากนะคะ วันนี้เราเริ่มออกรอบกันที่ 5 โมงเย็นนะคะ 6 โมงนิดๆเราก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ายังพอมีรังสี UV อยู่บ้างนะคะ เราก็ประโคมกันแดดกันหน่อยนึงนะคะ ตัวช่วยในการออกรอบของเราวันนี้คือเจ้า Garmin Approach S70 นะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะคะ
ค่ะ นี่หลุมหนึ่งพาสี่ระยะเท่าไหร่คะแคดดี้
350ค่ะ
โอเค สวยค่ะ เหลืออีก 130
ตีวางเหลือ120
เหลือ120แต่ถ้าเกิดทะลุไปเป็นน้ำข้างหน้าเป็นทราย
ซ้ายต้องตีวางซ้ายตรงเนินนะคะ
เราใช้การมินวัดนะคะ ลูกนี้เราได้มาได้150หลา โอเค เหลืออีก120
สวยค่ะ
วางได้ดังใจ 45หลาเหรอคะ
45แต่ว่ามันไม่ถึงนะคะ ข้างในมันแคบ20หลา
20พอ20พ้นทราย
ค่ะ
โอเค ถ้าเกินนั้นกินลาดตกน้ำจ้า โอเค เรามาขึ้นชั้น3กันค่ะ โชคดีมากเลยเราตีช็อต3ขึ้นมา อยู่ตรงขอบฟิล์มนะคะ เกือบไปแล้ว ตรงนี้มันน้ำ ธงอยู่นี่นะคะ ขวาเหรอคะ
ขวาสองหลุมค่ะ
สอง
<laughs> แรงค่ะ
นี่หลุม3พาสีนะคะ ผู้หญิง244หลา แคดดี้บอกว่าให้เล็งขวาหรือเล็งซ้ายนะคะ เล็งซ้ายเพราะว่า ไอ้หมุดมันหลอกให้ไปขวา โอเค เราต้องเล็งซ้าย ขวามีน้ำตรงต้นตาลนะคะ
สวยมากค่ะ
ตี driver มา 152 หลา เหลือระยะอีกประมาณ 100 อันนี้พาร์ 4นะคะ 100 ใช้เหล็ก 8 ไหมคะ โอเค
ทางขวาของธงนะคะ
มาดู ช็อต2กัน
สวย หลุมหนึ่งทางลง
หลุม5พา3ผู้หญิง81หลานะคะ มาลองดูกัน
มีลมด้วย
85หลา เราจะลองเลข9นะคะ จะรอดไหม
เหล็กเก้าค่ะ เหล็กเก้าตามลม ชิปขึ้นซ้ายค่ะ สวยค่ะ มีซ้ายค่ะนาย ใช่ค่ะ ค่ะ ขึ้นนิดนึงนะคะ
พา5 400หลา ตอนนี้ประมาณ 6:30 หลุม9พอดีค่ะ พาร์ 5นะคะ เราตีมาประมาณ 200 ได้มั้ง เหลืออีก 220
มีอีกไหมคะ 200
ลองเอาไอ้หัวไม้ 5นะคะ เดี๋ยวเราจะลองน้องคนนี้ตีนะคะ หัวไม้ 5
โอเค
ช็อต 3 พาร์ 5 เมื่อกี้ช็อต 2 เราตีมา 128 เราเหลืออีกประมาณ 100 หลา 100 หลาเอาอะไรดีคะ
110ค่ะ
110
ลองหัวทรายซาค่ะ หัวทราย
เหล็ก 7ไหมคะ
เลข 7แล้วจะทะลุมา110
7 หรือ 8
จบไปแล้วนะคะ 9 หลุมที่ประมาณ 6 โมงกว่านะคะ เราชอบที่นี่มากเลยนะคะ มาเดินชิลๆนะคะ เหมือนกับมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้ฝึกสวิงกอล์ฟไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะเหล็กนะคะ ฝึกชิปฝึกพัตนะคะ ส่วนเจ้า Garmin นะคะ เราซื้อมาได้ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วเราชอบมากนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีในการออกรอบนะคะ ไว้พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ